โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมคิดว่าประเด็นที่ผมจะพูดต่อไปนี้ซิงก์กันกับพี่บิ๊กเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือเราเป็นคริสเตียนเหมือนกันด้วยนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับเอาละครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ขอดูมือคนในห้องนี้หน่อยครับ ใครที่บัตรประชาชนไม่ใช่คนกรุงเทพยกมือหน่อยครับ บัตรประชาชนไม่ใช่คนกรุงเทพโอเคยกค้างไว้นะครับ ถ้าจำได้ว่าตัวเองอยู่ตำบลอะไร เอามือลงครับ อ่า โอเคนะครับผม อ่ะ ขออีกคำหนึ่งนะครับ ใครจำได้บ้างนะครับว่านายกตำบลตัวเองชื่ออะไร นายกอบต ยกมือขึ้นหน่อยครับ ยกมือขึ้นหน่อย นายกอบตตัวเองชื่ออะไร ยกมือขึ้นหน่อย ห้องนี้มีประมาณเกือบร้อยนะครับ ยกมาแค่สองคนนะครับ ไม่แปลกเลยใช่ไหมครับ ที่คน cool ๆอย่างเรานะครับ จะไม่ค่อยได้เชื่อมต่อกับท้องถิ่นที่ local local เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วคน cool ๆอย่างเราก็จะมารวมตัวกันอยู่ในที่ cool ๆแบบนี้ และทิ้งให้ท้องถิ่นเรา cool หรือว่า local อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ไม่แปลกไม่แปลกนะครับ ทีนี้ครับ อยากชวนดูภาพนี้นะฮะ อ่า มีใครไม่ทันภาพนี้ไหมฮะ มีมนี้เข้าเส้นจัดเลยไหมฮะ ผมก็กดไลค์ไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ชุดกีฬา อ่ะนักกีฬาที่ว่าหล่อนะฮะ เราชุดอบตใส่ให้แล้วนะฮะ ผมก็ชอบนะ มันก็สนุกดีคนไทยเราก็ make fun ได้ทุกอย่างใช่ไหมฮะ แต่ประเด็นก็คือ เฮ้ยคำว่าอบตมันกลายเป็นคำด่าไปแล้วเหรอ มันกลายเป็นคำเชิงลบไปแล้วเหรอ ใช่ไหมครับผม ทีนี้ครับ ถ้าผมพูดเล่นๆอย่างนี้อะ Sub District Organization ดู cool ขึ้นไหม นิดนึงใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันก็ยาวนะครับ กลับไปเรียกอบตเหมือนเดิมดีกว่าครับ ประเด็นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้านเรานะครับ ภาพจำเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ ผมผูกติดไว้กับการคดโกงใช่ไหมครับ การคอร์รัปชัน นายกถ้าไม่ใช่ครูเกษียณก็ต้องเป็นผู้รับเหมามาก่อนใช่ไหมครับผม แต่จริงๆแล้วผมอยากชวนมองอีกมุมหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเองเขาก็เป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารัฐไทยรัฐส่วนกลางนะครับ ไม่ได้จริงจังเรื่องการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ควบคุมว่าเขาผ่านสตงผ่านงบประมาณที่มีจำกัด เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งคนท้องถิ่นก็เป็นผู้ถูกกระทำอยู่เหมือนกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านก็คือเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งที่ใกล้ที่สุดก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ เลือกตั้งอบจนะครับ เมื่อกี้ที่ยกมือกันว่าไม่ใช่คนกรุงเทพก็อย่าลืมกลับไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับอ๋อแล้วก็เป็นวันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันที่สังคมไทยเนาะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่น เลือกตั้งล่วงหน้าก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับ จริงๆประเด็นที่ผมอยากจะมาคุยวันนี้ก็คือ คูลนะครับ ความคูลของท้องถิ่นอยู่ตรงไหน คูลแปลว่าอะไรครับ ทุกท่าน เย็น <laughs> นะครับ ทุกท่านทราบดีว่าผมจะไม่ได้พูดในบริบทนั้นนะครับ ความ cool นะครับก็คือความเท่เนาะหรือว่าความทันสมัยความเจ๋งความแจ๋วอะนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ SIY นะครับ ความ cool เมื่อพูดถึงท้องถิ่นในไทยหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เราไม่ได้ตีความว่ามันยากอะไรเลยครับ มันหมายถึงท้องถิ่นที่ทำงานแบบทันสมัยอ่ะทำงานแบบทันโลกทุกวันนี้ที่เขาทำกันอ่ะ ไม่ใช่อะไรๆก็เมื่อกี้พี่บิ๊กพูดนะครับ วิสาหกิจชุมชนถูกไหมทำไมมันมีโมเดลอื่นๆตั้งเยอะแยะมากมายทำไมเขายังติดกรอบเดิมอยู่นะครับ เราอยากชวนให้เขาเห็นสิ่งใหม่ ๆ บ้างนะครับ ดังนั้นครับในตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะครับที่ SIY ทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่ อย่างแรกเลยที่เราทำนะครับคือเราทำตัวเองให้ cool ก่อน cool ที่วิธีคิดนะครับ cool ที่ตัวอย่างทุกๆ อย่างที่เราจะสื่อสารที่เราจะคุยกับพวกเขาครับ ให้เราเป็นหนังสือเนาะแห่งความเป็นไปได้ใหม่ ที่หยิบยื่นไปให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ทุกๆท่านที่เราทำงานด้วย เราชวนครับให้ท้องถิ่นเห็นว่าการฟังเสียงเด็กสำคัญยังไง แล้วไม่ได้สักแต่ว่าฟัง แต่ฟังแล้วกลายเป็นงบประมาณ กลายเป็นแผนงาน กลายเป็นโครงการของท้องถิ่นเองนะครับผม เราชวนให้ท้องถิ่นครับ ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ที่ไม่ใช่ร่วมแบบไม้ประดับ แต่เด็กต้องบอกได้ว่าเขาอยากทำอะไร และถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่หาตรงกลางร่วมกันได้ระหว่างคนรุ่นใหญ่และคนรุ่นใหม่ ท้องถิ่นจะต้องชวนเด็กๆ มาทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะครับ หรือนอกจากนี้ครับ เราชวนให้พี่เลี้ยงท้องถิ่นนะครับ คนที่เขาเป็นข้าราชการนะครับ รู้จักกับวิธีการทำงานแบบ cool ๆแบบใหม่ ๆนะครับพูดให้เห็นภาพชัดๆเลย PowerPoint ก็ดีนะ แต่มันมีแอปที่ชื่อ Canva นะ ส่งงานผ่านไลน์ก็ดีนะ แต่แป๊บเดียวไฟล์ก็หมดอายุทำงานผ่าน Google Drive กันลองดูไหมครับ อ่า อันนี้เราก็อ่าเราก็พยายามสร้างให้เขาเห็นรูปแบบงานใหม่ ๆ ด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงน้องๆสภาเด็กและเยาวชนครับ เราพยายามเอาเรื่องของ Design Thinking ก็ดีนะครับ หรือว่าการ Problem Solving ก็ดีนะครับ ไปปรับให้เป็นกระบวนการอย่างง่ายเนาะแล้วชวนให้น้องๆเนี่ยคิดหรือออกแบบกิจกรรมที่มันไปแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนในตำบลของเขาเองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คนรุ่นใหม่นะครับ มาพร้อมกับความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยี ถ้าเกิดว่าเราชวนให้เจ้าหน้าที่เขาสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความคูลในท้องถิ่นเขาได้ ผมคิดว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าอปทในประเทศไทยนี้ ก็น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผม ผมมีตัวอย่างหนึ่งครับ อันนี้ที่เทศบาลนครอุบลนะครับ ที่ SIY เราทำงานโครงการอยู่ด้วยโครงการหนึ่งนะครับผมเขาอยากรณรงค์เรื่องเอ่อการบูลลี่นะครับ เด็กๆเขารู้สึกว่าเขาถูกบูลลี่เยอะนะครับผม ถ้าเป็นท่ามาตรฐานเลยทำยังไงครับ ตอนเช้าเดินพาเหรดปิดถนนเส้นหนึ่งชาวบ้านละด่าไปละครึ่งอำเภอใช่ไหมฮะอ่าตอนกลางวันตอนสายๆหน่อยมาฝึกอบรมกันนะครับผมเรื่องการลดบูลลี่พอตอนเย็นประกวดอะไรก็ได้แต่ติดป้ายว่ารณรงค์ลดบูลลี่แต่ที่นี่ไม่ได้ทำอย่างนั้นครับนี่สิ่งที่เขาทำก็คือการเวิร์กช็อปใช้ศิลปะภายในนะครับผ่านการตัดปั้นดินน้ำมันเราก็ตัวศิลปะแบบ collage นะครับและเอาทั้งหมดไปทำ video art ฉายขึ้นไปบนบริเวณตลาดนะครับตลาดถนนคนเดินนะครับซึ่งคนเยอะอยู่แล้วไม่ต้องไปจัดอีเวนต์รวมคนใหม่นะครับแล้วใช้ความน่าสนใจของวิธีการนำเสนอเป็นทางเข้าเราให้สภาเด็กและเยาวชนที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ตลาดนะครับเดินเพื่อส่งสาร message รณรงค์ต่อไปนะครับนี่คือโครงการที่เราร่วมงานกับสภาเด็กที่นี่นะครับผมสุดท้ายครับผมอยากชวนดูภาพนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้เป็นคนรุ่นใหม่เรามีของเรามีความทันสมัยเรามี concept บางอย่างที่มันเป็นปัจจุบันของโลกนี้นะครับผมอยากชวนให้เราครับเชื่อมต่อแล้วก็กลับไป connect ถ้ามีโอกาสนะครับกับเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าท้องถิ่นคนท้องถิ่นนะครับเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะเคยลองดูแล้วใช่ไหมครับก็ผมบอกเลยว่าถ้าเราร่วมงานกับท้องถิ่นสักสิบที่นะครับท่านจะผิดหวังหลายคนก็ผิดหวังแล้วด้วยใช่ไหมครับแต่ต่อให้มีแค่ที่เดียวเท่านั้นที่เราสามารถเปลี่ยนเขาได้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่คุ้มนะที่เราจะทำและต่อให้อีกเก้าที่เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้แต่อย่างน้อยที่สุดเราทำให้เขาเห็นแล้วว่าความเป็นไปได้ใหม่หน้าตามันเป็นประมาณไหนนะครับสุดท้ายก็อยากชวนพวกเรา localize นะครับอ่ะ local coolization คนท้องถิ่นไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอให้มีความหวังกับคนท้องถิ่นครับขอบคุณครับ
และนี่คือคุณอายจาก SIY ค่ะ